สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ หายหน้าหายตาไปนานเลยผม เนื่องจากว่าติดธุระทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หายไปอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยฮะ วันนี้ก็ บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยกันต่อนะ แต่ไม่ใช่บ่อโรงเรียนนะ บ่อชาวบ้าน มาทำอะไรเนี่ยมาขุดบ่อหรือเปล่า ช่วงนี้ รถแม็คโคร เครื่องจักรหนักๆนี่ จะจอดกันซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่ามันเข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้ว ทำงานกันไม่ค่อยจะได้กันครับ ถามว่างานมีไหม ก็พอมีกันทำนะฮะแต่มันทำไม่ได้ ก็ดูเอาครับ หันไปทางไหนก็มีแต่น้ำ เละไปหมด เละไปหมดเปียกไปหมด ทำงานก็ยากครับ ก็เลยตัดสินใจซะส่วนใหญ่ว่า จอดดีกว่าครับ รอให้ฝนมันเบาบางลง ประมาณอีกสักเดือนเดือนครึ่งเนี่ย น่าจะลงมือกันได้นะ ช่วงนี้ใครมีงานทำทำได้ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ ของบุญรอดมานี่ของบุญรอดเองนี่เจ้ากันยาก็จอดมานี่ ตก10 วันแล้วนะ งานโรงเรียนนะยังไม่เสร็จนะฮะ แต่เนื่องจากฝนมันตกดีซะเหลือเกิน ลำบาก6 ล้อฮะแต่เจ้าปีศาจไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ วันนี้มาทำอะไรหัวหน้าจร๊ยเนี่ย มาขุดบ่อหาปลาไหลหรือเปล่า โอ้ดินข้างล่างนี่แข็งโป๊กเลยนะ ถ้าถามว่า เจอดินแบบนี้ ฝนตกมานี่ก็พอวิ่งได้อยู่นะ แต่ปัญหาเลย ไอ้ทางที่ออกจากบ่อไปถนนหลักอะถนนใหญ่เลยมันไปได้ไหม แต่ที่บ่อนี่ไม่น่าจะมีปัญหานะถ้าดินแบบนี้ ยังไม่ถามแกเลยฮะ ว่ามาทำอะไรเนี่ย มาขุดบ่อน้ำเพื่อการเกษตรของชาวบ้านหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เจอหน้า หัวหน้ามานานแล้วเหมือนกัน ตั้งแต่ทำบุญบ้านเนาะ เคลียร์เตรียมงานวันงานหลังงานเสร็จก็เคลียร์อีกปัจจัยอย่างหนึ่งก็เจอน้ำปานะไปเยอะหน่อย ญาติพี่น้องมากันเยอะ ก็เลย หยุดยาวเลยอาทิตย์หนึ่งเต็มๆไม่ได้มาถ่าย YouTube เลย นี่มาเนี่ย เริ่มแล้วครับวางแล้ว เดี๋ยวค่อยถามดีกว่าว่ามาทำอะไรมาขุดหาปลาไหลหรือเปล่า หรือว่า มาขุดบ่อน้ำเล็กๆให้กับชาวบ้าน โอ้ อย่านะอย่าเสวียงมานะ อ้าววันนี้ใส่หัวบัง ใส่บังเลยใส่หมวกอิสลามเลย มาทำอะไรเนี่ย ฮะ อาบังมาทำอะไรฮะ ปันคูล้อมรอบ <laughs> โอ้วันนี้มาเป็นแบบอาบังเลยฮะ เดินไปหาเจ้าของนานะฮะ เจ้าของพื้นที่ครับ บอกว่างานโรงเรียนนี่ ฝนมันตกดี ตกบ่อยซะเหลือเกิน อีกอย่างหนึ่งก็ เขากำลังมาตัดต้นยางกันอยู่ ก็เลยให้เขาตัดต้นยางก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำงานโรงเรียน มาทำงานชาวบ้านก่อน นี่ปั้นคูครับ ต้นไม้นี่ ล้มหมดนะที่อยู่เนี่ย นี่ต้นไม้บริเวณรอบๆนี่ล้มออกหมดเลยนะ แล้วก็ลอกคลองน้อยๆโปะปั้นคูใหม่ ทำเป็น ฟิชชิ่งตกปลาเหมือนเดิมครับ จำกันได้ไหมที่ว่าหัวหน้าเคยมา ลอกบ่ออยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ตอนนี้ เยซูไม่ เห็นปลายล่มไหม คือที่ตกปลานะ เจ้าของมาซื้อที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นอีก จะขยายอีกครับ เพราะว่าคนมาตกปลากันเยอะ โอ้ได้งานดีจริงๆหัวหน้าเรานี่ เดี๋ยวคุณก่อนว่า จะเอายังไงมายังไงแต่ดูฝั่งด้านซ้ายผมดิ ครึ้มมาอีกแล้วฮะ เมฆก้อนนี้ครึ้มมาอีกแล้วฮะ เห็นไหมครับ เห็นมีร่มน้อยๆไหมเต็มเลยไหม นี่ผมซูมให้ฮะ วันนี้วันเสาร์ด้วยเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะ คนมาตกปลากันครับกันเยอะแยะเลย เปิดเป็นฟิชชิ่งแล้ว ขยายสาขาต่อขยายพื้นที่ต่อฮะ ไม่ขยายสาขาขยายพื้นที่ต่อ ดินแบบนี้ทำไปเถอะ ฝนตก ฟ้าร้องก็ทำได้ครับ ดินข้างล่างแข็งโป๊ขนาดนี้ หัวหน้าบอกว่า3 วันเต็มๆแล้วฮะอยู่ที่นี่ อ่ะผมเดินมาให้ฝั่งนี้ฮะ มาให้เห็นกันชัดๆเลยนี่ ขยายพื้นที่ต่อครับซื้อที่เขาได้ปุ๊บจ้างหัวหน้าโจ้ยมาต่อฮะ นี่ฮะ จำกันได้หรือเปล่า ที่ว่า มาลอกบ่อฮะ ดูคนเนี่ย เริ่มทยอยมา วันเสาร์อาทิตย์นี่ คนเยอะจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเก็บบิดคันละเท่าไหร่นี่กลางร่มนี่ เต็มรอบบ่อเลยคนก็เริ่มมาเรื่อยๆฮะ เป็นสถานที่พักผ่อนไปในตัวครับ ซื้อที่ที่มันมีบ่ออยู่แล้ว ดัดแปลงให้เป็นทำเป็นบ่อฟิชชิ่งอะ ตรงเนี้ยมันมีบ่อหลายบ่อนะเดิมที่แรกอะ ผมเคยถ่ายให้ดูอยู่ เจ้าของก็ด้วยความอัญชาญฉลาดครับเห็นว่าทำอะไรไม่ได้ก็ จ้างหัวหน้าโจยมาลอกบ่อปั้นคูรอบด้าน ให้คนมาตกปลาเอาครับ นี่สร้าง บ้านหลังน้อยเริ่มขยายไปเรื่อยๆแล้ว โอ้แน่นอนแน่นอน เมื่อเช้าหัวหน้าบอกว่าเจอปลาไหลนะ เสียดายไม่มีใครมาอยู่ด้วย ถ้าอยู่ด้วยได้แล้ว แกกำลังขับแมคโครจะกระโดดลงมาก็ไม่ทันปลาไหลฮะนู่นอยู่ตรงดินสีดำๆนะคะ นี่เดินสำรวจมาหมดแล้วนะ นี่รอย เจ้าส้มเช้งเดินสำรวจ มาหมดแล้ว แข็งครับแข็ง สบายฮะ อากาศนี่ร้อนอบอ้าวอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมว่า บ่ายนี่มาอีกแน่นอนนะ ฝนนะ มาอีกแน่นอนนะ ถามว่าทำไมไม่เอาตัวใหญ่มา ไม่ฮะ เขาเหมาเป็นวันครับเหมาในราคา รถรุ่นนี้ฮะขนาดนี้ฮะ วันละ12,000หรือ13,000ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ ทำไปฮะ ถ้าเป็นตัวใหญ่เจ้าบีไซน์ก็อีกราคาหนึ่งแต่เจ้าของไม่เอาบอกว่า เหมาราคาคันนี้ไปฮะ เหมาเป็นวันนะฮะ วันหนึ่งก็8 ชั่วโมงอะ เสร็จไม่เสร็จก็ว่ากันอีกเหมาไปอีก แต่สามารถเปลี่ยนแปลงแบบได้ตลอดเวลานะไม่ใช่ว่าเหมาขาด เหมาประเภทที่ว่า แล้วแต่เจ้าของจะให้ไปทางไหนมาทางไหนฮะ แบบ ที่ต้องการทำอาจจะไม่ถูกใจเปลี่ยนแบบอีกก็ได้ เหมาเป็นวันนะไม่ได้เหมาว่าขุดเท่านี้เท่านี้ โอ้เสียดายปลาไหล หัวหน้าบอกตัวยังใหญ่เลย ผมควักหาไม่รู้จะควักหายังไงแล้วไม่เจอสักที แต่บอกว่าให้ผมคอยมาดูเลยนะ เวลาเคลียร์ลิงฮะเคลียร์ต้นไม้ออกแล้วจะทำการลอกคลองเล็กๆฮะ น่าจะมีปลาไหลเยอะนะตรงตอนนั้นนะ เดี๋ยวบอกว่าอีกสักพักหนึ่งให้มาใหม่ตอนนี้ผม ขอเอาดินแข็งๆไปปูไว้ก่อน มันจะมีคลองน้ำนะ แถวๆพุ่มไม้เนี่ย ยาวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยาวไปเรื่อยๆแต่หัวหน้าโจ้นี่ พยายามเอาดินแข็งนี่ฮะ ไปอยู่ใกล้ๆกับคูสระเพื่อเป็นตัวให้ยืนครับให้เจ้าส้มเช้งยืนครับแล้วก็ลอกคลองมาฮะทีนี้แหละ ผมว่าปลาเต็มแน่ เดี๋ยวขอเอาดินขึ้นแบบนี้ก่อนนะ รอบคลองไปเรื่อยก่อนฮะ ไปเรื่อยๆก่อน เอาเป็นที่ยืนก่อน แล้วเวลาแต่งคลองอะไรมาจะสวยแต่ถ้าแบะเอาคันคลองอะมันดินมันนิดเดียวฮะมันต่ำนี่ มันต่ำมันนิดเดียว โอกาสที่สไลด์ลงในคลองมีเยอะเอาดินนี่เนี่ยแข็งๆนี่นะฮะ ไปวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนครับ แถวบ้านผมตอนนี้ก็มีแต่หัวหน้าโจ้นี่นะฮะ ที่ยังคงทำงานอยู่นะ ส่วนมากเริ่มจอดกันหมดแล้ว จะมีอีกเจ้าหนึ่งมั้ง แต่ตอนเจ้านั้นก็ ฝนตกก็จอดพอฝนหยุดก็ทำฮะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อฮะมาดูตอนเคลียร์ลิ่งต้นไม้ดีกว่ากับล่วงหาปลา จะผมว่าน่าจะสนุกนะตอนนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปนี้ไตเติ้ลให้ดูก่อน ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ